รายการ BeautyBeBelle เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหน เสื้อผ้าลายจุดก็ยังคงเป็นเสื้อผ้าในสไตล์ที่สาวๆ สามารถหยิบมาสวมใส่ได้อย่างไม่ตกเทรนด์เลย นั่นก็คงเป็นเพราะว่าเสื้อผ้าแฟชั่นลายจุด สามารถที่จะดึงดูดให้ผู้ที่สวมใส่นั้นดูโดดเด่นขึ้นมาได้ทุกครั้งไป โอ้คลาสสิกอีกแล้วอะ ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ
Contre ton corps.
เสื้อลายจุดหรือว่า polka dot เนี่ยนะคะ สาวๆ คงต้องเคยใส่กันบ้าง ถ้าไม่ใส่ตอนโตก็ต้องเคยใส่ตอนเด็กแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยทุกคนนะคะ คุณแม่ก็จะจับเป็นลายจุดน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะเขาก็ยังฮิตกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ออกไปทานข้าวนะคะ หรือว่าจะใส่ออกไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคะ polka dot นี่ก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่ หรือว่าจะใส่แบบทะมัดทะแมงเป็นเสื้อเชิ้ตลายจุดอย่างเงี้ยก็ดูเท่ดีค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะบุมมีวิธีเลือก polka dot ให้เหมาะกับตัวเองมาฝากกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะคะ 1. สำหรับไปเที่ยวชิลๆ แบบไม่เป็นทางการ เหมาะกับสวมกระโปรงสั้น หรือกางเกงขาสั้นลายจุด สวมเสื้อลายจุด กับกระโปรง หรือกางเกงขาสั้นสีพื้น เช่น สวมเดรสลายจุดทับด้วยเสื้อหนัง หรือคาร์ดิแกน หรือแค่ใช้อ c เซสซอรีที่มีลายจุดอย่างกระเป๋า ต่างหู โบติดผม หรือรองเท้าก็อินไม่แพ้กันค่ะ 2. สาวออฟฟิศที่เบื่อกับการสวมเสื้อเชิ้ตกระโปรงทรงเอ แม้จะเป็นเสื้อผ้าที่เรียบร้อยก็จริง แต่ก็ดูไม่มีสีสัน ลองเปลี่ยนลุคโดยใช้เสื้อผ้าลายจุด อาจเลือกท่อนบนเป็นเสื้อเชิ้ตลายจุด คู่กับกระโปรงที่ไม่สั้นมากเกินไป สีขาวและสีดำ เป็นสีที่จับคู่กันแล้วปลอดภัยที่สุดค่ะ เสื้อพื้นขาวจุดดำ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ใครใส่ก็ดูดีค่ะ ใส่ไปเดทกับคนพิเศษค่ะ ก็ควรที่จะเลือกชุดที่มันดูน่ารักหวานหวานหรูๆนิดนึงนะคะ ซึ่งเดรสลายจุดเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ซึ่งเดรสลายจุดอาจจะเป็นเกาะอกไซส์เดียวก็ได้ แต่ว่าควรสวมเสื้อคลุมด้วยเสื้อคาร์ดิแกนค่ะ เสื้อคาร์ดิแกนก็อาจจะเป็นสีที่ตัดกับสีในนะคะ แล้วก็หิ้วกระเป๋าสีสดๆค่ะ ซึ่งจะทำให้ชุดนี้ดูเด่นขึ้นมาโดยทันทีค่ะ 4. ส่วนงานกลางคืนที่ไม่เป็นทางการนัก อาจเพิ่มลูกเล่นจาก Little Black Dress สุดคลาสสิกมาเป็น Little Dotty Dress ที่ให้กลิ่นอายของแฟชั่นยุค 50 เดรสสั้น ลายจุด สุดน่ารัก ถึงจะดูเรียบแต่ก็มีลูกเล่น สำหรับสาวหวานอาจจะเลือกแบบที่มีซับในให้กระโปรงฟูบานเล็กน้อย หรือเป็นเดรสเรียบๆที่ไม่มี detail อะไรมากมายค่ะ แต่เพิ่มความพิเศษด้วยสร้อยเส้นยาวสีทอง รองเท้าส้นสูง ส่วนเดรสจะเลือกแบบไหนก็ตามใจชอบเลยค่ะ หรืออาจเลือกเดรสพื้นดำจุดขาว เพราะนอกจากจะ mix and match ได้ง่ายแล้ว ยังเรียบแล้วก็ดูหรูด้วยค่ะ
สำหรับสาวๆที่คิดจะใส่ลายจุดนะคะ ก็มีกฎอยู่ค่ะ มีกฎอยู่ที่ว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เสื้อเป็นลายจุดนะคะ กางเกงหรือกระโปรงท่อนล่างนะคะ ก็ควรที่จะเป็นแบบเรียบๆค่ะ ไม่ควรที่จะเป็นลายจุด หรือว่าใส่กระโปรงหรือกางเกงเป็นลายจุด เสื้อก็ไม่ควรที่จะเป็นลายจุดค่ะ ควรจะเป็นแบบเรียบๆสลับกันไปมานะคะ หรือค่ะสุดท้ายถ้าสมมติว่าเราใส่เดรสลายจุด อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นค่ะ ที่ว่าจะต้องเป็นเดรสแล้วก็ต้องเป็นลายจุดทั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราจะเลือกใส่เดรสลายจุด หรือว่าใส่ชุดลายจุดแต่ละอย่างนะคะ ควร mix and match ให้เข้ากันค่ะ
ถ้าใครอยากพูดคุยหรือแชร์ trick ดีๆกัน ส่งมาทางนี้ได้เลยค่ะ แค่ส่ง SMS มาที่ 4747888 หรือทาง facebook.com/beautybebelle ค่ะ
ผมชี้ฟูคือปัญหาสุดแสนจะกวนใจของผู้หญิงนะคะ ซึ่งตื่นมาแล้วเวลาผมชี้ฟู หรือว่าเวลาไปทำงานข้างนอกแล้วผมชี้ฟูก็จะดูผมเผ้ายุ่งเหยิงดูไม่ดูแลตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้บมีวิธีการจัดการกับปัญหากวนใจเหล่านี้มาฝากสาวๆค่ะ
วิธีง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ 1. สระผมแค่วันเว้นวันก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าการสระผมเป็นประจำทุกวันนั้น แม้จะให้ความรู้สึกสะอาดหลังสระ แต่การสระผมก็ดึงเอาความชุ่มชื้นออกไปจากเส้นผมและหนังศีรษะด้วย ลองเว้นระยะการสระผมออกไปเป็นวันเว้นวัน เพื่อให้น้ำมันที่ผลิตโดยธรรมชาติจากหนังศีรษะได้หล่อเลี้ยงเคลือบเส้นผมบ้าง ซึ่งน้ำมันที่ผลิตโดยธรรมชาตินี้นะคะ จะช่วยแก้ปัญหาผมที่ชี้ฟูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ข้อ 2 ค่ะ ใช้ conditioner หลังจากสระผมนะคะ เพราะว่าความชื้นในอากาศเนี่ยทำให้เกล็ดผมที่ซ้อนตัวกันอยู่เนี่ยนะคะ เปิดออกค่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุของการที่ทำให้ผมชี้ฟูนั่นเอง เพราะฉะนั้น conditioner ค่ะ นอกจากเขาจะเข้าไปบำรุงเส้นผมแล้วนะคะ ยังจะช่วยปิดเกล็ดผมค่ะ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสุขภาพดี แล้วก็ไม่เกิดการชี้ฟูขึ้นด้วยค่ะ
3. ไม่ทำให้ผมแห้งด้วยการใช้ผ้าขนหนูขยี้ผมค่ะ การใช้ผ้าขนหนูเช็ด หรือขยี้บนเส้นผมเพื่อให้เส้นผมแห้ง เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง เพราะการทำเช่นนี้นะคะ จะไปรบกวนการเรียงตัวของเกล็ดผมทำให้เมื่อผมแห้งแล้วจะดูฟูได้ค่ะ เลี่ยงปัญหานี้ด้วยการใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ ซึ่งมีความสามารถในการซึมซับน้ำได้เป็นอย่างดี กดซับเพื่อดูดน้ำและความชื้นออกจากเส้นผมค่ะ
ข้อ 4 ค่ะ ปกป้องเส้นผมทุกครั้งนะคะ ก่อนม้วนดัดหนีบนะคะ ด้วยเซรั่มหรือ Leave On ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช้ 2 ตัวนี้นะคะ สิ่งที่จะตามมาคือปัญหาผมชี้ฟูพันกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ ถ้า 4 ข้อที่บอกไปยังไม่ได้ผลนะคะ เราต้องขอวิธีที่ 5 ค่ะ
5. เปลี่ยนผมชี้ฟูให้ดูดีขึ้นด้วยสเปรย์เพิ่มประกายเงางาม ฉีดสเปรย์ที่ช่วยเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมลงบนหวีแปรง แล้วใช้หวีนั้นสางเส้นผมจนจรดปลายค่ะ ผมที่เคยชี้ฟูก็จะดูเรียบและเงางามมากขึ้น ทำให้สาวๆปล่อยผมได้อย่างมั่นใจค่ะ
จริงๆแล้วนะคะ วิธีที่โบบอกไปในวันนี้ในการดูแลรักษาเส้นผมนะคะ จะเป็นวิธีที่ safe ที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ใกล้ตัวที่สุดค่ะ อยากให้เอาไปลองใช้กันนะคะแต่ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ผลนะคะโบสัญญาว่าคราวต่อๆไปค่ะโบจะนำวิธีดูแลเส้นผมมาฝากกันอีกเยอะๆเลยค่ะ
ช่วง Talk About ถามมาตอบไป
คำถามวันนี้ค่ะจาก SMS 4747888 ค่ะ ถามมาว่าทาครีมกันแดดแล้วแต่ว่าทำไมจมูกกลับแดงนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้ตรงปลายจมูกค่ะคำตอบก็คือปลายจมูกนะคะ จะเป็นส่วนที่มันที่สุดบนใบหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะการที่เราทาครีมกันแดดเข้าไปนะคะ ส่วนนี้ค่ะก็จะมันเยิ้มออกมานะคะ ก็คือครีมกันแดดเนี่ยก็จะหลุดลอกออกมา แล้วก็กลายเห็นเป็นผิวหนังของเราค่ะฉะนั้นนะคะ วิธีแก้ไขก็คือการปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์เนื้อครีมสีเบจนะคะ ขอย้ำว่าเนื้อครีมสีเบจค่ะ ไม่ใช่เนื้อสีอมชมพูนะคะ ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ แล้วถ้าทางที่ดีนะคะ ถ้าอยากให้ครีมกันแดดเนี่ยติดทนนานค่ะ หลังทาครีมกันแดดปุ๊บก็ให้ทาแป้งทับค่ะ รับรองว่าติดทนงานทั้งวันค่ะ เวลาผ่านไปไวมากกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว แต่ว่าก่อนลาไปค่ะ ต้องฝากเรื่องของเส้นผมค่ะ อยากให้ดูแลกันเยอะๆ ใครที่มีปัญหาก็อย่าลืมเอาวิธีที่เบลมาบอกนะคะ ลองเอาไปใช้ดู ส่วนคนไหนที่ยังไม่มีเสื้อผ้าลายจุดลาย polka dot นะคะ ไปซื้อมาติดตู้ไว้เลยค่ะ ไม่งั้นเอาแน่นอน เพราะช่วงนี้เขากำลังอินแบบ polka dot กันอยู่ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Ivory Garden ค่ะ แล้วก็ accessory สวยๆนะคะ จาก All About Accessory ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ โครงการนี้ค่ะ โครงการพัทราวิลล่า 8 ค่ะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม เข้ามาที่นี่เลยนะคะ facebook.com/beautybbelle ค่ะ หรือว่าเข้ามาที่นี่ก็ได้ค่ะ SMS 4747888 ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่ช่อง 8 เหมือนเดิมนะคะ ขอให้สวยๆกันทุกคนเลยค่ะ เพียงน้องๆถามกันมาว่าความเครียดนี่ทำให้เกิดฝ้าจริงหรือเปล่า จริงค่ะ
Loved you on a Monday, left you in the flight touchdown.
แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ผลนะคะโบสัญญาว่าคราวต่อๆไปค่ะโบจะนำวิธีดูแลมาฝากกันอีกเยอะๆเลยค่ะ
Than you are right now. Safe.